โอ้ยอยากไปเที่ยวว่ะไม่มีตังค์เลย
อยากไปไหนอะ
ดูหนังฟังเพลงดูพลุไปสวนสนุกไปตี้
ผมไปไหนก็ได้แหละคนรวยๆอย่างเราอะ
ใช่ไหม
นี่ไง
ไป นะครับ โอ้
โอ้ยหนังน่าดูมากเลยพี่แล้วฟันเหลืองอ๋อยเลยดูดิ อะไรวะ ตลก ไปเดี๋ยวขอกินบ้างขอกินบ้างแบ่งๆกันหน่อยสรุปเรื่องอะไรเนี่ยดูงานแล้วเนี่ย
จิ้งจกจานนี้เขาทำไม
ไม่ใช่เดนนันเหรอ
นบ
ตลกอ่ะ <laughs> จกตลกว่ะ อร่อยดีเหมือนกันนะป๊อปคอร์นเนี่ยกินกิน อ้าว อร่อยดีเหมือนกัน
โทษนะ
เฮ้ยเสียงดังกว่าข้างหลังไอ้นุ่มยังอีก
ใจเย็นอย่าไปว่าเขาเลย
ครับได้พี่ โอเคไม่ดูหรอโอเคงั้นไปมาดูไปรู้เรื่องกลับบ้าน เฮ้ยผู้แม่งสวยดีอ่ะพี่
ไหน
ฝั่งนู้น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 โอ้โห
อย่าไปหน่อยดิโอ้โห
มีกล้องปะโทรศัพท์เอาปะเอาปะ
โอ้ยสีชมพูเชียว
feel มันได้นะเราพูดนี่พูด
ฮะ เฮ้ยช้าง ไม่คุยกับกูไปแล้ว
ดูผู้อยู่ดูผู้อยู่มันน่าเบื่อแล้วอ่ะเราไปดูที่อื่นดีกว่าปะ
ฮะ ไม่ไป
ไม่ไปอยู่นี่แหละนะไปก่อนนะไม่ไปไปข้างนอกไปไปดิ เฮ้ยชนก่อนชนก่อน <laughs> กินมา อันนี้คือโต๊ะเราปะ
ฮะ
โต๊ะเราใช่ปะ
โต๊ะร้าน
โต๊ะเราโอเคมา
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยใช่คนนี้ดีเจโซดาปะ
ไม่ใช่ครับดีเจรีเจนซี่
<laughs>
และจงโชคดี
ชีวิตมันเศร้าอ่ะพี่
อะไรแต่น้องน่ารักเลยครับ
ไปเฮ้ย
มาหมุน
มาหมุนไปหมุนมาละไปดิไปหมุน
มาหมุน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  ว่ามันก็สนุกดีนะ
สนุกวะสนุกดีนะ
เครื่องเล่นมันก็เยอะดีนะที่เนี่ย
เยอะมาก เหนื่อย
ทำไมถึงเหนื่อยวะ
เพราะพี่นั่งทับผมอยู่เนี่ยนั่งทับอยู่เนี่ยเหนื่อยไหมเนี่ย ไฟวงแหวน RGB Tolifo พร้อมขาตั้งแถมยังใช้ได้ทั้งไฟบ้านและแบตเตอรี่มีโหมดไฟ 364 ควบคุมแสงได้ มีเอฟเฟกต์ให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นไฟฉุกเฉินไฟปาร์ตี้ทีวีดอกไม้ไฟ
ฉากสีน้ำเงินตัดฉากหลังออกได้ ไม่ว่าจะอยากเที่ยวทริปที่ไหนก็สามารถทำได้
เนี่ยแล้วฟันเหลืองอ๋อยเลยดูดิ UFO เนี่ยเฮ้ยมันมีไฟอะไรด้านบนครับเฮ้ยใช่คนนี้ดีเจโซดาปะ
ไม่ใช่ครับดีเจรีเจนซี่
พี่นั่งทับผมอยู่เนี่ย เหนื่อยไหมเนี่ย